ครับ
ครับสวัสดีครับ
ตัวอย่าง
เดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านไปดูข้าวโพดของบ้านไทยสมบูรณ์นะครับที่ใช้ ผลิตภัณฑ์ของแด๊กซินนะครับแล้วก็ หลายๆอย่างแล้วก็แตงโมครับวันนี้
ปุ๋ยเคไอปุ๋ย
ไทยสมบูรณ์ฮะเจ้าแห่ง
ปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรบรรยายบรรยายไปแล้วก็
เขาเรียกว่าเกษตร นะครับทำการเกษตรมาดูว่า
ไม่ไม่แต่ตัวนี้เลยควบแล้วตัวนี้ก่อนตัวนี้นำนำร่องก่อนแล้วก็ปุ๋ยหมักควบมา
ผลผลิต มันจะเป็นยังไงนะครับ ตามผมมานะครับ ครับ วันนี้ ทีมงานแด๊กซินมาถ่ายทำเรื่องข้าวโพดเออไม่ใช่ชื่ออะไรฮะ
ครับ คือนายนุชไกรทอง
นายนุชไกรทองครับนายนุชไกรทองอยู่บ้านไทยสมบูรณ์เนาะอำเภอสังขะ
ครับ
วันนี้จะมาติดตามเรื่อง ผลผลิตนะครับผลผลิตของการใช้ ปุ๋ยแด๊กซินของเรานะครับเออไม่ทราบว่าท่าน อันนี้กี่กี่เดือนแล้วเนี่ย
นี่ประมาณ สองเดือนครับสองเดือนกว่าๆหักได้แล้วครับ
สองเดือนเนาะหักได้แล้วเนาะ หักได้แล้วเป็
ครับ
หักเป็นตัวอย่างก็ได้นะเข้าไปในกล้อง
นพัน อ่าเป็นพันเนาะ
ฉีกฉีกฉีกดูด้วยฉีกเลย
ครับ
ฉีกฉีกหักมาเลยฝักสองฝักก็ได้ แล้วฉีกดูเม็ด
ครับอันนี้ฮะ
ฝักใหญ่ๆ
ความสมบูรณ์
ได้ได้เออได้ได้ได้เวลาได้เวลาเก็บนะฮะเลยมาถ่ายตามประมาณสองสองเดือนเนาะ
ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้ว ประมาณสองเดือนครับ
อ่าประมาณสองเดือนครับ
นี่ครับ นี่ก็สวย
ครับ
เม็ดใหญ่
อันนี้เป็นเป็นพันธุ์อะไรกันเนี่ย
พันธุ์ ไอ้
บิ๊กบิ๊กไวท์อ่าพันธุ์บิ๊กไวท์ครับ
บิ๊กไวท์ครับครับบิ๊กไวท์ครับ เนี่ยเม็ดมันจะใหญ่ครับใช้ปุ๋ย
มันแตกต่างกับที่เคยใช้มา
แตกต่างกันเยอะครับ
เออแล้วแล้วแล้วใช้นี่ใช้สูตรไหนเนี่ย
สูตร
โอ้นี่บอก
ครับนี่ครับของ
อ๋อ
ดาวขาว
เป็นเป็นสูตรของดาวขาวหรือสารปรับสภาพดินนั่นเองใช้ควบคู่กับตัวนี้
คู่กับนี้ครับดาวเขียว
อ๋อของ อ๋อ ของดาวเขียว
ของดาวเขียวครับ
นะครับเทอร์โบดาวเขียว ผสมกันหนึ่งต่อหนึ่งเลย
ทำหนึ่งต่อหนึ่งเลยผสมกัน
อ๋อรองก้นหลุมใช่ไหม
รองก้นหลุมแล้วก็คลุกแล้วก็ลงเม็ด
ลงไม่เลย
ครับลงเม็ดเลยแล้วก็ผสมมา
อ๋อครับ นะฮะท่านผู้ชมก็ใช้ใส่ตัวนี้สองสูตรแค่นั้นเองนะฮะ
สองสูตรกัน
แล้วก็ก็ก็ใช้ครั้งเดียวหรือกี่ครั้งเนี่ย
ใช้สองครั้งครับ
ใช้สองครั้ง
ประมาณหนึ่งเดือนเนาะ
กลบกลบโคน
กลบโคน
กลบโคนอืม แล้วก็รอเก็บได้เลย
รอเก็บได้เลยครับใส่น้ำรดตามปกติ
น้ำก็รดปกติ เออลองลองลองมาดูแบบตัวนี้เริ่มหักไป มันจะใหญ่นะครับ
จะมีฝักใหญ่ๆเลย
หักมาสักสามฝักก็ได้เอาไป
ฝักสวยๆ
ทำเลย
อ่ะลองหักให้ผมสักร้อยบาทดิ ครับ เดี๋ยวผมจะ ลองถ่ายไปเรื่อยรอบๆไปเลย
เอาตัวนี้อวบดี อวบดี
ของลุงยังไม่แก่หรอก
อ๋อผมผมล้มหมดแล้ว
ล้มหมดแล้ว
วันนี้มาถ่ายน้องนี่ดิ
ตอนนั้นใช้
ตลาดสีเขียว มันเดินมาทัน โอ้ตลาด
เพิ่งไปวันพฤหัสนี่เองเพิ่งไป
ทันน่าจะทันมันไปอยู่ทันนี่
เขา
แต่ที่ ผมต้องเดิน เอาอะไร
นี่ก็คือตัวอย่างนิดๆหน่อยๆนะครับ ผลผลิตที่ออกมาของ คนพี่เบิ้มนะครับ ซึ่งซึ่งแกก็ทำประจำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ลงข้าวโพดไม่มีเชื้อรามีอะไรฮะใช้ตัวดีสองตัวแค่นั้นเองนะครับ ลองดูดูฝั่งฮะนี่แกตอนนี้ก็เริ่มเก็บขายได้แล้ว ครับ ยกถ่ายภาพถ่ายภาพ